เตรียมเปิดตัว Nissan Navara Black Edition สองพันยี่สิบสี่ รุ่นพิเศษในออสเตรเลีย มีจำนวนจำกัดเพียง สี่ร้อย คัน ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ส่วนไทย รอเปิดตัว สิบห้า สิงหานี้ รุ่น Minor Change สวัสดีแฟนๆนิสสันทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวข่าวนิสสันในรุ่น Minor Change ในบ้านเรา จะมีการเปิดตัวในวันที่ สิบห้า สิงหาที่จะถึงนี้ และที่พิเศษกว่านั้นรุ่นพิเศษ จะมีการเปิดตัวที่ออสเตรเลียจำนวนจำกัดเพียง สี่ร้อย คันเท่านั้น Nissan Navara Black Edition รุ่นพิเศษจะมาพร้อมกับความหรูหราชุดแต่งที่โดดเด่น เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมสำหรับรุ่นพิเศษนี้นะ ในส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นกระจังหน้าและกรอบกระจังหน้าสีดำด้าน เพิ่มความโดดเด่นที่แผงกันกระแทกด้านหน้า ด้วยแถบสีเงิน สอง แถบ ในส่วนของด้านข้างจะถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำ รวมไปถึงสติกเกอร์ Black Edition บริเวณประตูด้านหน้า เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น พร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ลวดลายใหม่ประกบกับยางโยโกฮาม่า G-Lander คุณภาพสูง นอกจากนี้ยังมีชุดแต่งให้กับแฟนๆ เสริมความหล่อความเท่ ไม่ว่าจะเป็น sport bar สีดำที่กระบะท้าย ปูพื้นกระบะ รวมไปถึงแผ่นรองกันรอยบริเวณประตูทั้ง สี่ ด้าน สำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น เอส ที Double Cab ขับ สี่ จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่มาพร้อมกับระบบไฟอัตโนมัติชุดไฟตัดหมอก แอล อี ดี ขอบไฟสีดำมากับตัวรถไฟท้ายทรงเดิม แต่มีการปรับเปลี่ยนรมดำมาให้ กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง สี่ บานรวมไปถึงที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติกระจกมองข้างปรับความร้อนได้ ในส่วนของภายในห้องโดยสารจะถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำรวมไปถึงม่านวัด ที เอฟ ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านหุ้มด้วยหนัง จอกลางขนาด แปด นิ้ว รวมไปถึง Nissan Connect เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบสั่งการอัจฉริยะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto แท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย ยู เอส บี Type A สาม จุด Type C สอง จุด ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ แอร์หลัง กระจกมองหลัง ปรับแสงออโต้ ในส่วนของระบบความปลอดภัยก็จะมีมาให้อย่างครบครันเหมือนกับรุ่นมาตรฐาน ถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ รวมไปถึงกล้องมองขณะถอย ระบบเตือนจุดอับสายตา และกันส่ายขณะที่ติดพ่วง ระบบควบคุมขณะลงทางลาดชัน รวมไปถึงระบบออกตัวบนทางลาดชันก็มีมาให้อย่างครบครัน ในส่วนของขุมพลังยังเป็นขุมพลังเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง สองจุดสาม ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time และดิฟล็อกไฟฟ้ามีมาให้เหมือนเดิม สำหรับรุ่นพิเศษนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีได้แก่สีดำ สีขาว สีเทา และสีบรอนซ์เงิน สำหรับ Nissan Navara รุ่น Black Edition พิเศษจำนวนจำกัดเพียง สี่ร้อย คัน นิสสันออสเตรเลียเปิดเผยราคาจำหน่ายรุ่นพิเศษนี้อยู่ระหว่าง หกหมื่น สี่ร้อยห้าสิบห้า จนถึง หกหมื่นเก้าร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ออสเตรเลีย ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนจนถึงหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทสำหรับรุ่น Edition Navara รุ่นใหม่นี้ ในส่วนของบ้านเราในวันที่ สิบห้า ที่จะถึงนี้จะมีการเปิดตัวรุ่น Minor Change ก็จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของภายในมาดูกันว่า Black Edition รุ่นใหม่จะมาเหมือนกันไหม จะเหมือนกับที่ออสเตรเลียหรือเปล่า พละกำลังยัง สองจุดสาม ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด และก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time บ้านเราถือว่ายังช้าอยู่ แล้วก็นิสสันมีข่าวว่าจะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ Nissan Navara รุ่น All New แต่ว่า ในปีนี้จะเป็นการ Minor Change น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วสำหรับนิสสัน ที่จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของดีไซน์เจนปัจจุบัน ต้องรอติดตามสำหรับสาวกนิสสันในวันที่ สิบห้า ที่จะถึงนี้จะมีการเปิดตัวรุ่น Minor Change จะออกมาทรงไหน มีการปรับเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหน ต้องรอติดตามสำหรับราคายังไม่มีการเปิดเผยออกมาในรุ่น Minor Change นี้ มาดูกันว่าจะใส่ออปชั่นหรือว่ามีแคมเปญส่วนลดให้กับลูกค้ามากน้อยแค่ไหนครับผม